One, two, three, come on!
สวัสดีมากครับ คิดไม่ออกร่วมกับ อาเขต Run ขอนำทุกท่านเข้าชมการแข่งขันฟุตบอลรายการ UCL K.M.O Champions League ครั้งที่ สาม นะฮะ เป็นการพบกันระหว่างคุณสมใจสมกระโจม มาในทีมระยอง เอฟ ซี นะครับ เจอกับคุณภูมิรินทร์รื่นพิทักษ์มาในทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ คู่นี้ในนัดแรกนี่ทางฝั่งของคุณสมใจชนะมา สี่ ประตูต่อ สาม นะฮะ เรียกว่าใกล้เคียงกันอยู่นะครับ เป็นทางฝั่งของคุณสมใจได้บุกก่อนครับ แต่ว่าจังหวะนี้โดนดักไม่ได้กองเต้ดักไว้ได้สวยครับจังหวะนี้เปิดเร็วขึ้นมาที่โอบาเมยองและเปิดจังหวะนี้กองหลังเอ้าหลุดไปแล้วครับอิโมบิเล่ซัดลูกนี้เรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับโอ้โหนาทีที่สี่เท่านั้นเองครับและขอเสียงเลยฮะจังหวะนี้แหมโอ้โหเรียกได้ว่าเคลียร์ออกมาไม่ขาดครับสุดท้ายโดนลงโทษฮะเอาละฮะทางฝั่งของคุณภูมิริน เปิดมาที่เบคแฮมวิเอร่าได้บอลโยนลูกนี้ให้ลูกากูไม่ถึงเพื่อนฮะแต่ว่ายังตามมาเล่นต่อได้ลูกนี้โดนดักไว้ได้ครับทางฝั่งของเบคแฮมส่งต่อก็ไม่ดีครับลินการ์ดแหมลูกนี้พัวพันอยู่ตรงกลางบอลหลุดมาอยู่ที่เบคแฮมเวียร่าได้บอลจ่ายทะลุขึ้นมาให้กับลินการ์ดลูกนี้ครองบอลก็ถูกกองเต้แซะไปได้ครับเบียดแย่งกันอยู่ แย่งมาได้ครับกองเต้เปิดขึ้นมาจังหวะนี้บอลมาอยู่ที่เบคแฮมสไลด์จ่ายได้สวยครับลิโอเนลเมสซี่ชิปลูกนี้ขึ้นมาลูกากูแข็งแกร่งฮะและกระชากลูกเดียวจังหวะนี้ซัดเต็มข้อครับโอ้โหหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับผมเอาคืนทันควันฮะทางฝั่งของคุณภูมิรินฮะ แม่จังหวะนี้ อืม ไม่มีการยอมครับแม่ โมเบเล่เปิดมากองเต้คืนมาที่อาราบาครับจังหวะนี้ บอลมาอยู่ที่กิวเรโร จ่ายมาที่โอบาเมยองกองเต้แทงลูกนี้มาก็ติดเวียร่าครับเบคแฮมพิงไว้จังหวะนี้ส่งมาทางฝั่งซ้ายได้สวยครับเฮอร์นันเดส เปิดยาวเลยฮะจังหวะนี้แต่ว่าโดนพัวพันไว้แล้วคริสเตียโนโรนัลโดยังได้เป็นลูกทุ่มครับ มองหาเพื่อนครับลูกนี้ทุ่มมาใกล้ๆให้กับลินการ์ดจับบอลหนึ่งจังหวะจ่ายเข้ามาให้กับเดวิดเบคแฮมเปิดยาวจังหวะนี้เป้าหมายอยู่ที่โรนัลโดและเปิดจังหวะเดียวลูกนี้ลึกเข้ามือกาซิยาสครับโอ้โห อันตรายครับคริสเตียโนโรนัลโดครับเปิดช่องให้ไม่ได้ฮะ กะเล่นชิงจังหวะเลยฮะจังหวะนี้ขว้างบอลมาที่อาราบา กิเรโร เปิดมาให้โอบาเมยองลูกนี้พลิกมาแต่ว่าแม่เปิดลูกนี้เกือบได้ครับเกือบโฉบไปสวยครับ เวียร่าเปิดออกมาไม่สนใจโรนัลโดคืนมาเฮอร์นันเดสเบิ้ลคืนจังหวะนี้โรนัลโดโอ้ไม่ได้ครับนาบัสดักไว้ได้ดีครับจังหวะนี้แต่บอลมาเข้าทางลูกากูจ่ายมาจังหวะเดียวก็ไม่แม่นกับเพื่อนครับวันไดช่วยเคลียร์ออกมาก่อนนะครับเปิดขึ้นมาเอาติดลินกันและจ่ายมาลูกากูเน่งๆลูกนี้ไม่เข้าครับโอ้โหได้หมุนตัวยิงฮะติดเซฟกาซิยาซะก่อนครับแม่ยืนเน่งๆฮะจังหวะนี้ไม่มีกองหลังเข้าเบียดแล้วนะครับแต่ว่ายิงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับมาดูจังหวะเปิดมุมฮะ ลูกนี้ เดนิเอลเมสซี่หลอกว่าเปิดสั้นแต่ว่าเปิดเข้ามาเดวิดเบคแฮมจับบอลและยิงจังหวะนี้ยังติดกองหลังครับยังช่วยกันเคลียร์บอลมาอยู่ที่อาราบาเปิดขึ้นมาก่อนแล้วฮะอิมโมบิเล่ได้บอลโดนแซะไปแล้วจังหวะนี้เฮอร์นันเดสได้บอลมาต่อที่ลินการ์ดและจับบอลยังได้ครับเลี้ยงมากินตัวและยิงเลยฮะลูกนี้ลินการ์ดแต่ว่าหลุดกรอบออกไปครับโอ้โห แหม เป็นลูกตั้งเตะครับคาซิยัสเล่นสั้นขึ้นมาให้กับมิน่า เปิดเข้ามาอาราบา จ่ายเข้ามาให้กับกองเต้ครับลูกนี้จับบอลได้มองไกลแล้วฮะโยนมาที่โอบาเมยองแทงมาลูกนี้ก็แม่เหลี่ยมไม่ดีฮะบอลมาอยู่ที่วันบิซาก้าจ่ายยาวขึ้นมาเมสซี่คืนให้กับเบคแฮม เปิดมาที่กับคริสเตียโนโรนัลโดครับจังหวะนี้ยังจ่ายได้แต่ว่าบอลไม่ถึงเพื่อนครับน้ำหนักขาดไปนิดเดียวครับเปิดขึ้นมาให้กับโอบาเมยองจังหวะนี้พลิกสวยครับและจ่ายทะลุช่องมาแต่ว่าแคมเบลดักไว้ก่อนแล้วครับบอลมาอยู่ที่วานบิซาก้าเปิดข้ามฟากเข้ามาเฮอร์นันเดสจับบอลลงและจ่ายขึ้นมาที่คริสเตียโนโรนัลโดครับเข้ามาสองคนคืนกลับมาที่วีเอร่า จ่ายขึ้นมาให้กับลินการ์ดเปิดมาจังหวะนี้ดีครับโรนัลโดมองหาเพื่อนและชิปไปตรงกลางแต่ว่าโอ้ยังหลุดมาที่ลูกากูและจังหวะนี้ซ้ายซัดเข้าไปโอ้โห หลุดกรอบออกข้างไปฮะแหมเข้าอีซ้ายครับจังหวะนี้แต่ว่าไม่ตรงกรอบครับลูกากู
Que não dá para
คาซิยัสได้ตั้งเตะจังหวะนี้ เล่นสั้นๆขึ้นมาครับจ่ายให้กับมีน่ามองหาเพื่อนและเปิดออกมาทางกราบซ้ายครับ อาราบา จัดเข้ามาตรงกลางให้กับกองเต้ครับเล่นคืนกลับไปอาราบาจ่ายขึ้นมาที่เกียวเรโรกองเต้รับบอลขึ้นกลับมาจ่ายมาลูกนี้อิมโมเบเล่เปิดขึ้นมาก็ติดเบเกนบาวเออร์ครับเปิดให้เพื่อนง่ายๆฮะเฮอร์นันเดสจ่ายขึ้นมาลูกนี้หมดเวลาไปซะก่อนครับจบครึ่งแรกหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับระหว่างคุณสมใจและก็คุณภูมิริน แหมครึ่งแรกนี่เหมือนยิงกันไม่เยอะนะครับแต่ว่าเป็นการชิงไหวชิงพริบชิงเกมกันในกลางสนามซะมากกว่านะฮะทั้งสองทีมครับ ฝีมือสูสีกันมากทีเดียวฮะ สกอร์รวมตอนนี้คุณสมใจนำอยู่นะครับห้าประตูต่อสี่นะครับ สถานการณ์ยังมีลุ้นทั้งคู่ครับ ลูกากูเปิดมาลูกนี้ วันบิสก้าได้บอลจ่ายมาให้กับเลโอเนลเมสซี่เปิดยาวจังหวะนี้ให้กับลูกากูแต่ว่ากองหลังยังเบียดไว้ได้ดีครับอ้าวบอลมาอยู่ที่ลินการ์ดได้บอลล็อกหนึ่งจังหวะและคืนมาให้กับเวล่าครับเปิดมาที่เดวิดเบคแฮมจับบอลหนึ่งจังหวะและชิ่งขึ้นมาจังหวะนี้ลูกากูหลุดแล้วโอ้โหน่าจะล้ำหน้าสักก่อนครับแม่เกือบไปให้จังหวะนี้ นี่นะฮะล้ำหน้าไปนิดเดียวครับแม่ ไม่อย่างนั้นนี่มีเสียวแล้วครับ กอซิยัส เปิดมาให้กับนาวัต วันได จ่ายตรงๆมาให้กับไร เบคแฮม ลูกนี้แตะเข้ากลางกองเต้จ่ายจังหวะเดียวอิโมเบเล่เล่นวันทูและโอบามายองจับจังหวะนี้ยงพัวพันได้เร็วครับโอ้โห ไม่งั้นเนี่ยเต็มข้อไปแล้วฮะ ไม่สนใจเลยครับบอลมาอยู่ที่ลินการ์ดจังหวะนี้เดวิดเบคแฮมเปิดยาวลูกนี้ให้วิ่งแข่งลิโอเนลเมสซี่แต่บอลไม่ถึงอะ มาอยู่ที่วันไดเคลียร์ลูกนี้ขึ้นมา นาบาส เปิดลูกนี้ขึ้นมาเหมือนติดครับแล้วก็หลุดออกข้างไปครับลูกนี้เป็นจังหวะทุ่มฮะ เฮอร์นันเดสทุ่มเข้ามา แคมเบลจับบอลและจ่ายเข้ามาง่ายๆให้กันลินการ์ดครับพลิกมาเจอและจ่ายเบคแฮมเปิดออกมาทางกราบขวาครับวานบิสก้าจ่ายมาให้ลีโอเนลเมสซี่คืนมาให้กับเดวิดเบคแฮมเปิดยาวจังหวะนี้เป้าหมายอยู่ที่วานบิสก้าและเปิดจังหวะเดียวเข้ามาลึกเข้ามือคาซิยาสครับจังหวะนี้แม่ คาซิยาสก็คว้างบอลมาที่นาบาสครับโต้กลับเร็วเหมือนกันครับไม่มีการยอมกันแล้วฮะ ไร เปิดยาวขึ้นมาเลยครับโอบาเมยองจับบอลได้และเปิดออกข้างให้กับเบคแฮมอิโมบิเล่พลิกบอลลูกนี้จ่ายคืนหลังก่อนครับตั้งเกมและจ่ายลูกนี้จังหวะเดียวโอบาเมยองซัดด้วยซ้ายไม่เข้าครับโอ้โหติดเซฟครับแหม ทำชิ่งทำเกมกันขึ้นมาได้สวยแล้วนะฮะจังหวะนี้ครับเป็นลูกได้เตะมุมครับอาราบา ลูกนี้จะเปิดสั้นหรือเปล่าครับน่าจะโยนไกลแล้วฮะ เปิดจังหวะนี้เป้าหมายแม่โดนสกัดไว้ก่อนครับ ยังคลุกคลีกันอยู่หน้าปากประตูและก็เคลียร์ออกมาได้ฮะบอลมาอยู่ที่ลูกากูเปิดจังหวะเดียวมาให้กับโรนัลโด กระชากขึ้นมายังตามพัวพันได้ดีครับเดวิดเบคแฮม แย่งบอลมาได้ด้วยครับแม่จังหวะนี้โต้คืนกลับบ้างครับไรเปิดออกมาเดวิดเบคแฮมเปิดจังหวะเดียวให้กับอิโมบิเล่สวยครับลูกนี้ทะลุช่องมาถึงไม่ถึงครับโอ้โหติดบอลบิสก้าซะก่อนครับนิดเดียวฮะและเปิดยาวสวนคืนจังหวะนี้บอลมันอยู่ตรงกลางสนามเดวิดเบคแฮมยังเกี่ยวมาเล่นได้ฮะจ่ายมาที่ลีโอเนลเมสซี่ลูกนี้ชิปขึ้นมาเพื่อนก็ตามมาเล่นไม่ทันแล้วครับผิดจังหวะกันแล้วฮะ เก็บไว้ได้ครับสำหรับกองหลังคืนมากาซิยาสวันไดเปิดขึ้นมาโอ้โหลูกนี้เกือบพลาดครับโอ้โห โรนัลโดเกือบโฉบไปได้ครับบอลมันอยู่ที่เดวิดเบคแฮมครับจ่ายเข้ามาตรงกลางลูกนี้กองหลังก็ช่วยกันซ้อนได้ดีครับสองคนฮะโต้กลับแล้วครับแม่จังหวะนี้เล่นสวยครับลูกากูหลอกหนึ่งจังหวะแต่ว่ากองหลังไม่หลงครับฟันไดดักได้ดีฮะโอบาเมยองเปิดมาลูกนี้ก็ห่างเพื่อนไปเยอะครับแม่ล้นไปหน่อยครับทั้งคู่ฮะ เปิดยาวเลยครับจังหวะนี้ฮะปล่อยให้วิ่งแข่งกันและกองหลังทำได้ดีครับเก็บไว้ได้คืนมาให้กาซิยาตั้งเกมใหม่ครับจ่ายลูกนี้สั้นอ้าวจังหวะนี้ยังไงครับลูกากูขยันและแย่งมาได้ครับโรนัลโดจับบอลโลลาบายังลงมาช่วยได้สวยครับกาซิยาต้องเคลียร์ออกมาก่อนแล้วฮะกองเต้รีบสกัดบอลมาอยู่ที่ลินการ์ดครับโอ้โหจังหวะนี้ไรได้บอลแล้วครับจะโต้กลับยังไงครับและจ่ายแทงมาให้กับโอบาเมยองจังหวะนี้กองหลังช่วยหัวพันแต่ว่าอิโมบิเล่เล่นวันทูฮะบอลมาถึงโอบาเมยองสั้นลูกนี้ไม่เข้าครับโอ้โห โอ้โหเข่าอ่อนนะยิงจังหวะนี้เดเคอาร์ก็โมโหแล้วฮะ ปล่อยหลุดมายังไงฮะดีที่ยังลงโทษไม่สำเร็จนะครับโต้ไปมาคนภาคก็ลิ้นพันแล้วฮะใกล้จะหมดเวลาแล้วต้องแก้เกมกันหน่อยครับสกอร์รวมตอนนี้อยู่ที่ห้าประตูต่อสี่นะครับ ทางฝั่งของคุณสมใจยังนำอยู่นะฮะ แหม ลูกนี้ถ้าเข้านี่เผลอๆนี่จบเกมได้เลยนะครับเพราะว่าเวลานี่เหลืออีกนิดเดียวแล้วนะฮะเนี่ยนาทีที่แปดสิบเจ็ดแล้วนะครับ เลวันดอฟสกี้ลงมาแทนลูกากูครับ เบเกนบาวเออร์ฮะจ่ายมาให้กับวันบิสก้ามองหาเพื่อนจ่ายขึ้นมา ยัดมาที่ลีโอเนลเมสซี่ครับคืนมาที่เดวิดเบคแฮมจ่ายมาที่กับลินการ์ดฮะจังหวะนี้ได้พื้นที่และจ่ายให้เลวันดอฟสกี้มองหาเพื่อนแม่โรนัลโดผิดจังหวะกันนิดนึงครับ ยังดักไว้ได้บอลมาอ้าวจังหวะนี้หมดเวลาการแข่งขันครับเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับโอ้โหคู่นี้ฝีมือสูสีกันจริงๆครับทางฝั่งของคุณสมใจและคุณภูมิรินนะฮะโอ้โหกินกันไม่ลงนะครับแต่ว่าสกอร์รวมครับเป็นทางฝั่งของคุณสมใจนะฮะที่ทำได้ดีกว่านะครับแล้วก็เก็บสามแต้มในนัดแรกมาด้วยนะครับส่งผลให้สามารถผ่านเข้ารอบต่อไปได้นะครับแต่ว่าถ้าพูดถึงในเกมนัดนี้นี่ถือว่าฝีมือนี่โอ้โหพอๆกันเลยนะครับเรียกได้ว่าเคี่ยวด้วยกันทั้งคู่นะครับและนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของคู่นี้ครับสำหรับคู่ต่อไปจะเป็นคู่ของใครต้องรอติดตามนะฮะทั้งสองช่องทางไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคิดไม่ออก Channel แล้วก็ Arcade Run นะครับในคลิปนี้ผมอาเขตลาไปก่อนสวัสดีมากครับ